大家好สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนเกี่ยวกับการที่คุณนะคะ ไปที่ร้านอาหารหรือว่าไปกินข้าวนั่นเองใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะว่าตอนที่เรากินเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องเรียกเขาคิดเงินหรือว่าเช็คบิลอ่านั่นเองนะคะ ทีนี้ในภาษาจีนกลางล่ะคะอ่าเราจะใช้คำว่าอะไรดี ให้เรานะคะใช้คำนี้ค่ะ คำแรกนะคะคำว่า หมายตัน หมายตันอ่าหรือว่าคำที่สองก็ได้นะคะ คือคำว่าเจียจ้าง เจียจ้างอ่าคำนี้นะคะก็จะแปลว่าคิดเงินนั่นเองค่ะ เวลาที่เราจะเรียกบริกรนะคะ คือฝูหยวนหมายตันฝูหยวนเจียจ้างพูดแบบนี้ได้เลยนั่นเองนะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะจ่ายเงินใช่ไหมคะอืมมันก็จะมีทั้งจ่ายเงินสดหรือว่าจ่ายเป็นบัตรเครดิตใช่ไหมคะอ่าถ้าเราจ่ายเป็นเงินสดนะคะอ่าเราก็จะใช้คำว่า 付现金付现金อ่าแต่ทีเนี้ยถ้าเราอยากจะรู้อะค่ะว่าร้านที่เราไปทานข้าวเนี่ยค่ะเขาจะรับบัตรเครดิตหรือเปล่านะคะ ให้เราถามภาษาจีนเขาไปแบบนี้นะคะว่า可以用信用卡吗อีกรอบนะคะ可以用信用卡吗อืมนี่คือคำถามที่ถามว่า สามารถใช้บัตรเครดิตได้หรือไม่คะอืมคำว่า可以เคยสอนไปแล้วนะคะ แปลว่าสามารถ แปลว่า can อืม คำว่าย่งแปลว่าใช้ค่ะ และคำว่า信用卡信用卡นั่นคือบัตรเครดิตค่ะเอามารวมกันในประโยคนี้นะคะ可以用信用卡吗สามารถใช้บัตรเครดิตได้หรือไม่คะแค่นี้นะคะง่ายๆแบบนี้เลยนะคะว่าเราจะจ่ายเป็นเงินสด หรือเราอยากจะจ่ายเป็นบัตรเครดิตนั่นเองนะคะค่ะและสำหรับการที่เราไปทานอาหารนะคะ เกิดเป็นเหตุการณ์ที่ว่ามื้อเนี้ยเราอยากเป็นคนจ่ายเป็นคนเลี้ยงนะคะ ให้เราพูดว่า我请客我请客ก็จะแปลว่าฉันเลี้ยงเองมื้อนี้ใจป้ำฉันเลี้ยงเองเลยนะคะ นี่คือเทคนิคการพูดภาษาจีนกลางนะคะนำไปใช้ได้เลยนะคะ ในสถานการณ์แบบนี้ค่ะอืมอย่าลืมนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กันนะคะค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับความรู้ดีแบบนี้ได้ใหม่ในคราวหน้านะคะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะ แล้วกลับมาพบกันคราวหน้าค่ะ และสำหรับผู้ที่ติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ สามารถกด follow นะคะที่เพจเพจนี้ค่ะ และสำหรับผู้ที่ติดตามผ่านทาง YouTube สามารถกด subscribe แล้วกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ดีแบบนี้ในทุกๆ ครั้งค่ะ วันนี้ลากันก่อนค่ะทุกคน ใจเจียนค่ะ สวัสดีค่ะ